ค่ะกลับเข้าสู่รายการบ้านโหราศาสตร์ภูมิพยากรณ์กันต่อนะคะซึ่งตอนนี้เปิดสายถามก็มีสายมารออาจารย์อีกแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณทัศพลเหรอคะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะค่ะค่ะ
ค่ะอ่าเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
เกิดวันพุธที่สามค่ะธันวาคม
พศค่ะ
สองห้าหนึ่งสองค่ะ
เวลาเกิด
เวลาไม่ทราบอ่ะพี่
เช้าสายบ่ายเย็น
รู้สึกว่า พุธกลางวันนะพี่
เอาเช้า
สายสายแล้วกันเนาะอ่ะ
อ่านี่ของของแฟนหนูจ้ะ
อ๋อเหรอสงสัยว่าทำไมชื่อผู้ชาย
เกิดจังหวัดไหนคะ
เกิดนครปฐมค่ะ ถูก อ่ะค่ะสักครู่นะคะ
แล้วปัจจุบันอยู่ที่ไหน
อะไรครับ
อ๋อคุณทัศพลเหรอ
ครับผมครับปรับอาจารย์
ปัจจุบันอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่นครปฐมครับอำเภอสัมพันธ์
อ๋ออยู่สัมพรานนะ
ครับผม
ตอนนี้ทำอาชีพอะไร
อ๋อก็รับถมที่ถมงานมีมั่งผมไม่ได้ตังค์มั่งอะไรเงี้ย
อ๋อรับถมที่นะ
ครับแต่แต่ตอนนี้งานมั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 นยังไม่เข้าอีกเลย
ตอนนี้มันไม่มีใครทำไม่รู้ใครใครไปถมอะไรมีแต่คนจะขายที่อะ
ผมประจำบางทีก็ถมดินถมอะไรเงี้ย
ยากตอนนี้หาตอนนี้ไม่ค่อยมีอะนะ
เหรอ
เออตอนนี้มันเขาเรียกว่าอะไร เอ่อการพัฒนาหรือการอะไรมันมันมันน้อย
แล้วปีนี้จะมีโชคลาภไหมเนี่ยเนี่ย
โชคลาภเหรอ
วันเกิดเนี่ยวันเกิดที่สามเนี่ย
เออ เกิดวันพุธพุธกลางวันนะ
ครับ
แรมสิบค่ำเดือนสิบสองปีละกา
ครับผม
อายุสี่สิบสี่ปี สิบเอ็ดเดือนสิบแปดวันวันนี้
เหรอ
พื้นดวงของคุณก็ ก็โอเคนะเอาเพียงแต่ว่าเสามันเสีย
อะไรนะครับ
จันเด่นคู่ดีดาวเสาเสียเป็นคน เป็นคนขยันแต่ไม่ค่อยอดทนนะว่าดาวอังคารก็เด่นแต่ว่าเสาไม่เด่นเห็นไหม
ครับ
เป็นคนขยันแต่ไม่ค่อยอดทน
ครับ
เห็นไหม แต่ก็ยังดีนะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ เอาจะถามอะไรว่ามา
โชคลาภ
โชคลาภเนี่ยไม่มีเลย
โชคลาภไม่มีเพราะไอ้ราหูจรมันทับจันทร์อยู่นี่นะ ไม่เสียทรัพย์ก็ดีแล้วต้องระวังอ่ะนะ
เนี่ยเนี่ยอ๋อเราไม่อ๋อไม่เสียทรัพย์ก็ดีนะ
ฮะ
อ๋อ
ไม่เสียทรัพย์ก็ดีแล้วใช่ไหมเขาพูดอย่างนี้
ใช่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าที่ผมว่าจะไปไหว้ พระราหูเนี่ย
เราหูมันทับจันทร์อยู่ไง
เขาจะไปไหว้พระราหู
อ๋อตอนนี้พระราหูทับจันทร์อยู่นะ
แล้วก็เดี๋ยวยี่สิบหกมิถุนายี่สิบหกพฤศจิกาเนี่ยนะ
ยี่
เสาร์จะลงมาทับศุกร์ทับอาทิตย์อีกต้องระวังนะสุขภาพ
ยี่ เออใช่
ระวังสุขภาพอุบัติเหตุด้วยต้องระวังต้องระวัง
อ๋อต้องระวังนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะเสามันสองตัวนี้มันมันแรงอ่ะ มาทับจันทร์ทับอาทิตย์เลยเนี่ยเห็นไหม ไม่ค่อยดี
ครับ เออ
มันอยู่ยาวอยู่ปีหน้าทั้งปีเลย
แต่ผมว่าว่าจะไปไหว้วันอาทิตย์เนี่ย
ไปไหว้พระที่ไหน
ไปไหว้ที่วัดอะไรแม่วัดอะไร วัดศรีสาทองอะ
อ๋อ ก็ดีก็ได้ก็ได้ที่ไหนเขามีราหูอยู่เห็นไหม
ครับผมเขามีเขามีครบของดำหมงดำ
เอออยู่นครปฐมอ่ะโอเคเห็นไหม
ครับครับ
ได้ได้ได้
หมอแล้วจะมีขึ้นส่งขึ้นศาลอะไรไหมเนี่ย
ก็มีไอ้ไอ้ไอ้ตัวราหูนี่คือตัวตัวคดีฟ้องร้องตัว อะไรต่างๆนี่ต้องระวังเลย
เหรอ
คดีความต้องระวัง
อ๋อคดีความเนี่ย
เออ
เออ
เพราะราหูนี่คือตัวตัวตัวขึ้นศาล
แล้วมันจะไม่มันจะร้ายแรงไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้สิสองปีต้องประคองหน่อยก็เอ้ยไม่ต้องห่วงเวลาขึ้นศาลทิ้งห้าปีกว่าจะรู้เรื่อง
อ๋อเหรอ
เราฟ้องหรือถูกฟ้องล่ะ
อ๋อคนเขาจะฟ้องเราอะ
อ๋อเป็นจำเลยคดีอะไรอ่ะข้อหา
คดีเช็คบ้างอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อนั่นแหละแหละมันยาวยาว
อ๋อมันยาวเนี่ยมันแต่
ยาวยาวแต่ว่ามันเราก็ต้อง
แต่แต่
ทีนี้เขาไกล่เกลี่ยนะ
ไกลเกลี่ยครับ
เขาก็จะให้มาถามว่าไงจะยังไงเขาจะไกล่เกลี่ย
ก็ว่าจะผ่อนให้เขาอ่ะ
ก็ผ่อนให้เขาก็จบไป
จบไหม
จบก็ใช่
โชคลาภ
ยอมรับผ่อนให้เขาไหมเขายอมหรือเปล่าล่ะ
อ๋อแต่ถ้าเกิดเขาไม่ยอมอ่ะ
ไม่ยอมก็ต้องฟ้องศาล ฟ้องก็สู้กันไปใช่ไหม
อ๋อเลย ครับ
มันก็สู้กันยาวอ่ะใช่ไหม
อ๋อสู้กันยาวเนี่ย
มันฟ้องแพ่งหนีป่ะ
เหรอ
หรือฟ้องอาญา
ครับ
เช็คเท่าไหร่กี่แสนน่ะ
เอาไม่รู้คุยคุยคุยแฟนผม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 ไม่รู้เรื่องไอ้เก่ง
เออ
ฮัลโหลค่ะค่ะ
สองแสนเหรอ
อาจารย์มันไม่ถึงอะค่ะ
เอาไม่ถึงไม่เป็นไรอ่ะใช่ไหม
เออ อาจารย์แต่ว่าชื่อที่ที่จะฟ้องร้องอะมันเช็คชื่อหนูไม่ใช่ชื่อพี่เขา
อ๋อเหรอ
จ้ะ
เช็ค
ของเขา
เช็คไม่ถึงสองแสน แล้วเขาแจ้งความหรือว่าไง
อ๋อเขาแจ้งความแต่เขานัดไกล่เกลี่ยกับหนูเนี่ยวันที่สิบหก
เขาไกล่เกลี่ยเพราะ เพราะเงินแค่นี้มันไม่ถึงกันนั่นแหละนะ มันไม่มันไม่อาญาถ้าอาญาก็จับแล้ว
อ่าหนูก็ว่าจะไป แพ่งแพ่งหมอเช็ค
แพ่งแพ่งสู้กันยาว
จ้ะแพ่ง
แล้วก็ถามว่าเช็คนี้มาจากไหนอ่ะคุณสู้ยังไง
ก็ก็เช็คชื่อหนูอะ
ก็ใช่แล้วเขาถามว่าจ่ายค่าอะไรอ่ะ
จ่ายค่าดิน
ค่าดิน
หัวหนูถมถมดินไงเขาเอาสิบล้อเขาเจ้าของสิบล้อเขาเอาดินมาลงให้ไง
อ๋อหมายถึงว่าค่ารถสิบล้อ
แล้วเราขาดทุนจ่ายจ่ายแล้วเราขาดทุนไงไม่มีค่าดินจ่ายเขาเงี้ย
อ๋อ
ก็คือไก่เกลี่ยเขาจะให้เราผ่อนเป็นรายเดือนอะไรเงี้ยหมอว่าจะจบไหม
จบจบเขาก็เขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าที่ไม่ไม่ใช่เช็คเขาไม่เช็คคน คือสามีเป็นคนจ้างใช่ไหม
สามีจ้างแต่เช็คกับชื่อหนู
เออจะคุณเป็นผู้จัดการหรือเปล่าบริษัทหรือเป็นส่วนตัว
ไม่ไม่ไม่ค่ะส่วนตัวค่ะ
ก็บอกว่าก็สู้ไปที่บอกว่าเออ สามียืมเช็คไปแล้วก็ไม่รู้ไปใช้อะไร
จ้ะ
ก็สู้กันไป
เราเราเราไม่เราไม่หนีหายเนาะเราขอผ่อนเขาเป็นรายเดือนอ่ะ
ก็ใช่ก็ขอผ่อนเนี่ยเห็นไหม
อืมหมออย่างแฟนหนูก็ถมถมอีกถมอีกแล้วก็ถมไม่ได้ครึ่งละเจ้าของที่ยังไม่จ่ายเลยนะจ่ายให้สิบล้อเนี่ยมันว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะได้ไหมหมอ
ได้ก็ก็ลองไปคุยดูสินะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ไม่งั้นก็เอาดินคืนไปไปถมที่อื่น
<laughs>
อ่ะไม่ ไม่งั้นก็มันจะพอได้บ้างใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
เออ
แล้วเขาจะมีโชคมีลาภไหมวันที่
โอ้โหโดนทับอย่างนี้เอาอะไรโชคมาลาภ
จะวันเกิด เหรอ
เออ
หมออย่างนี้ต้องทำยังไงอ่ะต้องไปไหว้
ไม่มีใจเย็นใจเย็นทำบุญไว้ใจเย็นอย่าไปอย่าไปตกใจมัน
แต่ใส่บาตรทุกวัน
คือพวกนี้มามันทำให้มันมีอุปสรรค ถ้ามีปัญหาเก่าก็จะมีการฟ้องร้องใช่ป่ะ
อ๋อ จ้ะ
เออมันอยู่ที่ตรงนั้นอ่ะเพียงแต่ว่า เราก็ต้องมีสติไงสู้ไปอย่าตื่นเต้นอย่าตกใจ
หนูก็บอกกับแฟนว่าให้สู้ไป
เฉยๆก็ค่อยๆมองดูอะไรใหม่ๆทำไปเรื่อยมันอาจจะมี พอจังหวะมันดีมันก็มีฟุกๆเข้ามา
จ้ะจ้ะ
อย่าอยู่เฉย
จ้ะ
อย่าอย่ารอโอกาสเราต้องเข้าวิ่งไปหาโอกาส
จ้ะ
ดวงไม่ดีนี่ต้องวิ่งหนักหน่อย
ถึงถึงถึงปีหน้าเลยไหมอาจารย์เลยปีใหม่ไปไหม
ใช่ใช่ใช่ปีหน้าทั้งปีเลย
เหรอ
คนอื่นเขาวิ่งกันวันสองวันได้แต่เราอาจจะวิ่งเป็นเดือนกว่าจะได้เงี้ยเห็นป่ะแต่อย่าถอยอย่าถอย
อ๋อ จ้ะจ้ะ
คือเวลาดวงไม่ดีเนี่ยเวลาเดินเจอของทั้งทีมีปัญหาถอยละ
ค่ะ
ถอยไว้เสียโอกาสใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
ต้องตื้อหน่อยตื้อหน่อยนะ
อ๋อ นี่เขาก็มีจะให้ไปลงก่อนสิ้นเดือนให้เนี่ยหนูไม่กล้ากลัวแฟนเขาอะเหมือนดวงไม่ค่อยดีอยู่
เออ
อ่า
ช่วงนี้ต้องระวังถ้ามันไม่ได้เงินอย่าเพิ่งไปลงเสี่ยง
จ้ะจ้ะ
ถ้าไม่มีสัญญาไม่รับเงินมัดจำก่อนอย่าเพิ่งไปยุ่งมัน
ใช่ใช่
เออแล้วมันจะเดือดร้อนใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
เออโอเคนะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ โชคดีค่ะ
เออมีแต่คนมีปัญหา ใช่ไหม
<laughs>
ตัวนี้น่าห่วงนะ
ค่ะ
ถมที่แล้วไม่จ่ายตังค์แล้วสิบล้อก็จะมาเก็บเงิน
ไม่ไม่ได้ทำแบบมัดจำอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
ก็อาจจะคนชอบพอกันอ่ะ
จ่ายล่วงหน้าก่อน
ชอบพอกันอ่ะอย่างเงี้ยอยากจะได้งานด้วยเอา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 ถมก่อนเลย
อืม ค่ะ
สั่งปั๊บก็ไปเอามาถมเลย
ค่ะ
ถมเสร็จก็ไม่จ่าย
อืม
ก็อาจจะยังไม่มีจ่ายอะไรเงี้ยนะแต่สิบล้อมันมันมันขนมาแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมาเอาเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะ
อ่ะ จะมีสายต่อไหม ถ้าไม่มีก็ เอส เอ็ม เอส
เออ
นะ ตอบ เอส เอ็ม เอส ละกัน อืม
ครับเอา
ค่ะ
คุณอัญชลีชัยอัดทองอะนะ
ค่ะ
ถามเรื่องบ้านเลขที่หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าห้าดีครับเป็นเลขดาวสุภเคราะห์ไม่มีปัญหา
ค่ะ
บ้านนี้จะอยู่อาศัยหรือจะค้าขายก็ได้
ได้ทั้งสองแบบเลย
รับราชการก็ได้ดีหมดเลย
อืม
ใช้ได้อยู่แล้วมันสงบอ่ะ
ค่ะ
นะอยู่แล้วสงบ
แต่ถ้าจะละเอียดอีกนิดคือบ้านสีอะไรแบบนี้นะ
อ่ะใช่ใช่อันนี้สำคัญมาก
<laughs> ค่ะ
ลักษณะบ้านเป็นทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวหรือตึกแถวนะ
ค่ะ หันหน้าไปทิศไหนเอ
อันนี้เนี่ยนี่สำคัญมาก
อ ค่ะ
คือมันละเอียดจริงๆนะบางทีเราคุยกันเวลานิดๆเงี้ยมันไม่ได้เลยมากมีแต่ว่าถ้ามีปัญหาเนี่ยเราแก้ง่ายๆ
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าดีไม่ดี
ก็ดี
ก็ดีค้าขายก็ดีแล้วถ้ายังไม่มีปัญหาก็โอเค
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะไม่ต้องไปยุ่งกับมันบ้านเล็กบ้านดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนอันนี้ของคุณธนัท คุณธนัทนะฮะ เกิดวันอังคาร สี่กุมภาพันธ์สองห้าสามห้าอายุก็ประมาณยี่สิบสองอะนะปีมะแม่
ค่ะ
การเรียนนิติรามเนี่ย ตอนนี้
เขาจะเปิดร้านขายเสื้อหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อเปิดร้านขายเสื้อดีไหม
อืม ค่ะ
แล้วก็ขายรองเท้าได้ดีไหม
ค่ะ
ได้เลยได้เลยวันอังคารได้เลย
ค่ะ วันอังคาร
เป็นคนขยันอยู่แล้ว
ค่ะ ทำธุรกิจได้ใช่ไหมอาจารย์
วันอังคารเป็นคนขยัน ได้ได้ได้ใช้ได้
อืม
ปากแกดีอยู่แล้วนะ
ค่ะ
อายุยังน้อยอยู่นะเอาโอเคได้เลยนะเอาเปิดหน่อยเปิดไพ่ก็หน่อย จะขายเสื้อขายรองเท้าดีไหม
อ่า ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่คนประหยัดเงินไง <laughs> มันก็อาจจะซบเซาไปบ้าง
อ๋อ อาจจะเปิดแล้วยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออมันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงนิดนึง
อย่าลงทุนเยอะลงนิดหน่อยนิดหน่อย
อ่า อ่า เดี๋ยวก็ดีอีกแป๊บหนึ่ง
ลงนิดหน่อย ลงนิดหน่อยอย่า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 มากอย่ามากนะ
รออีกพักนึงค่ะ ค่ะ
แล้วนี่ก็คุณสิริเกิดวันเสาร์สิบเจ็ด มิถุนาสองห้าหนึ่งศูนย์ปีมะแม่การงานและการเงินพอยังไงจะดีไหม
การงานเหรอคะ
เออ
การงานช่วงนี้เหนื่อยค่ะ หยิบจับอะไรรู้สึกมันไม่ค่อยบรรลุเป้าหมายสักเท่าไหร่ มันมีปัญหาติดขัดนะคะแต่โชคดีที่ผู้ใหญ่ยังคอยเอ็นดูอยู่
ติดขัดเรื่องอะไร
อืม
เอ็นดูทำไมจะช่วยอ่ะ
ก็สามารถปรึกษาเขาได้
ปรึกษาอย่างเดียวไม่ช่วยเลยเหรอ
<laughs> เขาก็จะให้คำแนะนำไง
เอาแล้วมีเงินทอง
ทางออกที่ดีก็ถามเรื่องงานอย่างเดียวนะ
ขาดเงิน อ๋อเหรอ โอ้ทำงานอย่างเดียวเลยนะ
<laughs> ค่ะ
โอ
ก็ถามเรื่องอื่นมาอีกสิ
้ รู้สึกหมอพรนี่เขาก็จะโหดหน่อยนะเนี่ย
เอาตรงไปตรงมา
ไม่ต่อเติมให้หน่อยเลยเหรอเพื่อจะได้มา
ค่ะ เขาถามต่ออีกนี่
ไม่มี
เขาถามแค่การงานเหรอ
การงานครับหนึ่งอันเดียวการเงินด้วยไง
โอเค อ่า การเงินก็ดูให้การเงินอีกไง
อ๋อ
อ่า
เงินขาด
การเงิน การเงิน ช่วงนี้วิ่งหาเงินเหนื่อยมากๆเลยนะ เขาเรียกอะไรหัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียวกันเลยทีเดียว
เพราะเงินนี่นะ
ใช่ เขาต้องทำงานอย่างน้อยสองอย่างขึ้นไปถึงจะดีถึงจะ
เหรอ
ถึงจะมีเงินเหลือ
เราจะเอาเงินที่ไหนมาเอามามาหมุนน่ะ ผู้ใหญ่ช่วยไหม
ก็ทำงานไง อืม ผู้ใหญ่ช่วยอยู่แล้ว
โอ้ เหรอ
อืม ค่ะ
ต่อไปคุณณัฐการเกิดวันอาทิตย์ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าศูนย์เก้าปีมะเมียการเงินเป็นยังไง
การเงินเหรอ
ครับ
การเงินคุณมีเงินใช้จ่ายสบายมืออยู่แล้วนี่แต่ว่าช่วงเนี้ยปล่อยเงินกู้ไปอาจจะไม่ได้คืน
แล้วจะขายบ้านเลขที่สองสองแปดทับสี่ได้ไหม
สองสองแปดทับสี่ได้สิบหก
จะขาย จะขาย
จะขายเหรอ
เออได้เปล่า
ติดต่อเจรจาไม่เป็นผลนะคะยังขายไม่ได้
ขายไม่ได้เหรอ
ถึงถึงขายไปคุณอาจจะไม่ได้เงินก็ได้นะระวังให้ดีด้วยอืม
เหรอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่มีบ้านอยู่นะ
ใช่เจอไพ่เดทเข้าไปเลย รออีกพักหนึ่ง
เออเหรอ
อืม
รายนี้คุณณัฐวีเกิดเก้าสิงหา
ค่ะ
สองห้าหนึ่งศูนย์ปีมะแม่
ค่ะ
พุธกลางคืนนะฮะเอ่อโชคลาภมีไหม พุธกลางวันโชคลาภ
ถามเรื่องโชคพูดกลางวัน ถ้าโชคจากตัวคุณเองอ่ะคงไม่มีแน่นอนแต่ว่าโชคในเรื่องของคนในครอบครัวหามาให้อ่ะมี
มี
ค่ะเขาบอกรับสายดีกว่าไหม
การงานเป็นไงการงาน
เอาการงานอีกเหรอ เดี๋ยวค่อยรับสายนะการงานช่วงนี้เหนื่อยหน่อยค่ะเหนื่อยแต่ว่าความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้าก็ขยันเพิ่มอีกนิดนึงละกันรับสายก่อนดีกว่าอาจารย์
ครับ เอาสายมาเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะชื่อคุณทองคำเหรอคะ
ค่ะทองคำทองคำดีค่ะ
ค่ะเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
สิบแปดค่ะเดือนมีนา
เดือน ค่ะ
สองห้าสองแปดค่ะ
เวลาเกิด
เวลาเกิดจำไม่ได้ค่ะ
เช้าสายบ่ายเย็นพอจะจำได้ไหมคะ
ประมาณบ่ายค่ะ
บ่ายเกิดจังหวัด
ค่ะ
เกิดจังหวัดไหนคะ
เกิดจังหวัดอะไรจังหวัดที่เกิดอ่ะ
จังหวัด
จังหวัดจังหวัดอ๋อสมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการ
คุณต้องคำทำอาชีพอะไรฮะ
อ๋อเป็นลูกจ้างสาวโรงงานค่ะ
อ๋อสาวโรงงานนะ
ค่ะ
ยังไม่แต่งงานนะ
แต่งแล้วค่ะ
ลูกกี่คนน่ะ
หนึ่งคนค่ะ
เออแล้วสามีทำอะไรทำงานด้วยกัน
ค่ะ
แล้ววันนี้มีปัญหาอะไร
อ๋อคือแบบหนูอยากจะเช็คดวงหนูอะค่ะว่าช่วงนี้เป็นไงบ้าง
เป็นไงนะ
ว่าช่วงนี้ดวงหนูเป็นมีเกณฑ์ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยมีโชคลาภไหมอ่ะ
ไม่ไม่ หมายถามก่อนตอนนี้มีปัญหาอะไรไหมก่อน
อ๋อมีอะค่ะ
ปัญหาอะไรอ่ะ
คือหนูมีเรื่องมีราวคดีความอะค่ะ
เหรอกับกับใครกับคนในโรงงานเรื่องอะไร
ค่ะ
เรื่องอะไรเรื่องเรื่องทะเลาะวิวาทเหรอ
ค่ะ
เออ แล้วเป็นไงใครเป็นโจทก์ใครเป็นจำเลยอ่ะ
อ๋อหนูหนูเป็นผู้เสียหายค่ะ
ออกเป็นผู้เสียหายฟ้องเขา
ค่ะ ค่ะ
ฟ้องเขาฟ้องเขา ฟ้องแล้วเป็นไงเรียกค่าเสียหายเรื่องไงเรียกค่าทำขวัญ
ค่ะเรียกค่าเสียหายค่ะทำขวัญ
มันตรงไหนไม่บาดเจ็บตรงไหนอ่ะ
แขนค่ะ
แขนหมอบอกให้พักกี่วันอ่ะ
เอ่อหมอให้พักเอ่อสิบวันได้ค่ะ
พักสิบวันได้แล้วเรียกเขาเท่าไหร่อ่ะ
เรียกไปห้าหมื่นนะคะเพราะว่าผู้ชายเขาเอามีดมาฟัน
เหรอเรียกเป็นหมื่นเลยเหรอ
ห้าหมื่น
ค่ะห้าหมื่น
เรียก เรียกไปห้าหมื่นแล้วเขาต่อไหม
ตอนแรกอ่ะเขาต่อคือว่าเราก็ไม่เอาเรื่องเอาความแต่คือก็หยุดแค่นี้อ่ะ
เออ แล้วแล้วแล้วไงแล้วตกลงเขาไม่จ่าย
ก็จ่ายแล้วค่ะแต่ว่าหนูอยากรู้ว่าเขาจะจบไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจบจบไม่มีปัญหาหรอกเห็นไหม
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเสาร์ยกยี่สิบหกนี่ก็จบแล้วไม่มีปัญหา เรื่องคดีความนะเออ
อ๋อ ค่ะ
เออ
แล้วเรื่องอื่นนะคะ
เรื่องอะไรอ่ะ
คือแบบว่า โชคลาภหนูมีไหมช่วงเนี้ยค่ะ
เอาโชคลาภดูก็หน่อยที่โชคลาภดู
โชคลาภเหรอ เอ๊ะก็ได้ห้าหมื่นมาแล้ว
เออ ก็ได้เงินมาแล้วยอมโชคลาภอีกเอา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 
โหโชคเลือดเลยเนี่ยนะคะ
เอาโชคเลือดเลยโชคเลือดโชคโชคเชิญเลือดทุกขลาภ
อ๋อช่วงนี้ไม่ต้องเสี่ยง คุณก็สุขสบายดีอยู่แล้วนี่คะก็มีเงินใช้จ่ายสบายอยู่แล้วช่วงนี้
ไม่ต้องไม่ต้อง ก็ไม่ต้องกังวลนะฮะไม่ต้องกังวลนะ
อ่า
อ๋อค่ะ
นะ เออ
อ๋อแล้วแล้วแล้วเรื่องภายในครอบครัว
ทำไมมีปัญหากับสามีเหรอ
เปล่าค่ะ
ไม่มีก็ไม่มีก็จะดีอย่าไปยุ่งมันอีกแล้ว เอ
<laughs>
อก็ดีอยู่แล้วนะ
การงานก็ดีใช่ไหมคะ
แล้วใช่ไม่ต้องห่วงสบายไม่เป็นไรนะ
จะได้เลื่อนตำแหน่งไหมเอ่ย
ดวงคุณเสียเสียเป็นดี ถ้าได้เลื่อนก็ได้เลื่อนอ่ะปีหน้านี่แหละนะไปปลายปีนี่นะ
คะ ค่ะ
เอาดูอีกทีนะ เออไหม
อ๋อดวงยังดีอยู่ใช่ไหมคะ
ดีอยู่ดีอยู่
อ่า
เออคุณก็อายุตอนนี้ยี่สิบเก้าปีแปดเดือน เกิดวันจันทร์นี่นะ แรมสิบสามค่ำเดือนสี่ปีชวดนะ
อยู่ค่ะ
ก็โอเคไม่เป็นไรนะใช้ได้ใช้ได้นะ
อ๋อ
คนเสาดีนะแต่ศุกร์ไม่ค่อยดี พุธไม่ดีพฤหัสเสียเสียสามดวงนี่เป็นอุดนะเสีย
ค่ะ
มหา
ค่ะ
เสียเป็นดีนะ
อุดเหรออาจารย์
ค่ะแต่หนูวันจันทร์ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
เวลาคุณมีเรื่อง ไม่เป็นไรทุกขราบเนี่ยคุณมีอะไรมีปัญหากับดีขึ้นอ่ะ
อ๋อ
อย่างนี้คุณถูกถูกไล่ตีไล่ฟันเนี่ยกลับได้เงินเห็นป่ะ
ค่ะ
เออให้เอาอีกบอกเอามาอีกมาฟันอีกเลย
<laughs>
<laughs> อันนี้เอาเท่งห้าหมื่น <laughs> เออ
ค่ะ
ดีทุกขลาภใช้ได้
ค่ะ
โอเคโอเคนะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเนาะอยู่
อาจารย์
สัญญาณไม่ค่อยดี
อยู่ติดทะเลป่ะอาจารย์ลมแรง
ปากน้ำปากน้ำ พัดลมพัดลมในบ้าน
<laughs> อ๋อ
ใกล้ๆแล้วจะเสียงอย่างเงี้ย สัญญาณมันจะเสีย
เขาอาจจะเปิดแอร์ก็ได้
แอร์ไม่เป็นไร
อ่ <laughs> ะเดี๋ยวช่วงหน้าโชคดีสัปดาห์หน้ารอคุณผู้ชมอยู่นะคะ
อ่า
ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ